สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของรูปคลื่น Signal Waveform รูปคลื่นสัญญาณ รูปคลื่นหรือคลื่นนะหมายถึงกราฟนะครับ หมายถึงกราฟที่แสดงขนาดหรือ amplitude นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปของแรงดันหรือรูปของกระแสก็ได้นะครับ เทียบกับแกนเวลา นั่นคือความหมายของว่ารูปคลื่นสัญญาณ ในสไลด์นี้นะครับนำเสนอให้เห็นอยู่ทั้งหมด สี่ รูปคลื่นที่เรียกว่า sine wave complex wave triangular wave และ square wave ชนิดของรูปคลื่นแบ่งเป็นกี่ชนิด อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อะไรเป็นตัวแบ่งเป็นเกณฑ์นะครับ ชนิดของรูปคลื่นในที่นี้ผมใช้การปรากฏของสัญญาณนะครับ การปรากฏของสัญญาณเป็นตัวแบ่ง ก็จะแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม โดยกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ในภาพด้านซ้ายมือทั้งหมดนี้นะครับ เราเรียกว่ารูปคลื่นที่ปรากฏอย่างสม่ำเสมอ หรือเรียกว่า periodic นะครับ ปรากฏอย่างสม่ำเสมออย่างไร ยกตัวอย่างเช่นรูปคลื่นไซน์ครับ เมื่อปรากฏไปแล้วหนึ่งรูปคลื่น ในช่วงเวลาถัดมาก็ปรากฏอีกหนึ่งรูปคลื่น เป็นรูปคลื่นหน้าตาเหมือนกันครับ ต่อไปก็ปรากฏอีกหนึ่งรูปคลื่นหน้าตาเหมือนกัน ปรากฏอย่างนี้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือรูปคลื่นที่เป็นปรากฏอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เรียกว่า periodic รูปคลื่นต่อมาครับ ในกลุ่มต่อมาก็คือรูปคลื่นในกลุ่มที่ปรากฏชั่วคราวนะครับ หรือที่เรียกว่า transient ในภาพนี้นะครับ นี่คือ transient รูปคลื่น transient นี่คือ transient นะครับ ก็คือปรากฏชั่วขณะแค่เองนะครับ ไม่ได้ปรากฏสม่ำเสมอ ต่อมาครับ เราใช้ทิศทางของรูปคลื่นทิศทางของสัญญาณนะครับ เป็นตัวแบ่ง หรือจะพูดง่ายก็คือดูว่ารูปคลื่นนั้นนะครับ มีค่าฝั่งบวกฝั่งลบ หรือมีเฉพาะฝั่งบวก หรือมีเฉพาะฝั่งลบอย่างเดียวนะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเช่นกันครับ กลุ่มที่หนึ่งคือรูปคลื่นที่มีทิศทางเดียว ภาษาอังกฤษเรียกว่า unidirection direction แปลว่าทิศทางนะครับ uni แปลว่าหนึ่งนั่นก็หมายความว่ารูปคลื่นแบบนี้จะมีเฉพาะ amplitude ด้านบวก หรือมีเฉพาะ amplitude ด้านลบเนี่ยตัวอย่างรูปนี้นะครับ จะมีเฉพาะ amplitude ด้านที่เป็นฝั่งบวกครับ หรืออีกรูปหนึ่งที่ผมวาดมาใหม่เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเฉพาะ amplitude ที่เป็นฝั่งลบอันนี้จะมีเฉพาะด้านที่เป็นฝั่งบวก ในตัวอย่างนี้ผมรับเขียนเป็นตัว V นะแสดงว่าผมมองรูปของแรงดันนะครับ พิจารณารูปของแรงดัน ต่อมากลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองคือรูปคลื่นที่มีทิศทางสองทางนะครับเราเรียกว่า bi direction ก็มีสองทิศทาง ก็คือมีฝั่งที่เป็นด้านบวก กับมีฝั่งที่เป็นด้านลบเนี่ยฝั่งด้านลบนี่คือฝั่งด้านบวกครับ มีสองทิศทางสลับไปมา ในหัวข้อถัดมาครับ จะอธิบายถึงรูปคลื่นพื้นฐานนะครับ ที่จะไปปรากฏในรูปคลื่นอย่างอื่นต่อไปครับ รูปคลื่นพื้นฐานตัวแรกเรียกว่า step หรือ impulse หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับขึ้นปุ๊บหรือจะลงแบบนี้นะเป็นลักษณะขั้นบันไดเอียงๆเรียกว่า ramp ครับค่อยๆเอียงขึ้นเอียงลงนี่เรียกว่า ramp โค้งตัวนี้เรียกว่า exponential ครับโค้งขึ้นโค้งลงนี่คือลักษณะของ exponential สามตัวนี้เป็นรูปคลื่นพื้นฐานครับ ในสไลด์นี้นะครับแสดงถึงรูปคลื่นต่างๆที่มีรูปคลื่นพื้นฐานเป็นส่วนประกอบ ยกตัวอย่างเช่นรูปคลื่นแรกคือ rectangular นะครับก็ประกอบด้วยรูปคลื่นที่เป็น step นะ step ตัวนี้ที่จุดนี้นะครับ step ตรงนี้ก็คือจุดนี้ รูปคลื่น triangle รูปคลื่นสามเหลี่ยมก็ประกอบด้วย ramp สองตัวครับ ramp ramp อยู่ตรงนี้นะครับ ramp แล้วก็ ramp ตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้ครับ sawtooth รูปคลื่นฟันเลื่อยก็ประกอบด้วย ramp นะครับแล้วก็ step ตัวนี้ก็คือ step รูปคลื่น integrate ประกอบด้วย exponential สองตัวครับโค้งขึ้นก็คือตรงนี้ครับแล้วก็โค้งลงก็คือตัวนี้รวมกันเป็น integrate รูปคลื่นต่อไปคือ differentiate ครับก็ประกอบด้วย step แล้วก็ integrate อ่า exponential ครับตัวที กลายเป็น differentiate รูปคลื่นพัลส์หมายถึงรูปคลื่นที่ไม่ใช่รูปคลื่นไซน์นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงขนาด อย่างรวดเร็วทันที หรืออาจจะเป็นแบบโค้งที่เป็น exponential ลักษณะรูปคลื่นพัลส์ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ มีการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีนะครับเปลี่ยนแปลงแบบทันที เปลี่ยนแปลงแบบทันที หรือเป็นลักษณะของโค้ง exponential โค้ง exponential แล้วก็โค้ง exponential แบบนี้ ก็ถือว่าเป็นรูปคลื่นพัลส์ แต่ส่วนใหญ่นะครับพอพูดถึงรูปคลื่นพัลส์ เรามักจะนึกถึงรูปคลื่นที่เรียกว่า rectangular หรือรูปคลื่นสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้ก็คือมีช่วงที่ปรากฏพัลส์นะครับ กับช่วงที่ไม่ปรากฏพัลส์เนี่ยไม่เท่ากัน นะครับหรือที่เรียกว่ารูปคลื่น rectangular นั่นเองครับช่วงที่มีพัลส์ปรากฏกับช่วงที่ไม่มีพัลส์ปรากฏคือช่วงนี้ จะมีจะไม่เท่ากันนะครับจึงจะเรียกว่ารูปคลื่น rectangular ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่า รูปคลื่นพัลส์มันคือรูปคลื่นนี้แหละนะครับ จุดคุ้นชิน ยังมีรูปคลื่นอีกรูปคลื่นหนึ่งครับที่สามารถจะจัดเป็นรูปคลื่นพัลส์ได้เช่นกันนั่นก็คือรูปคลื่น สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือ square wave นั่นก็คือรูปคลื่นที่มีช่วงที่เกิดพัลส์นะครับ กับช่วงที่ไม่เกิดพัลส์ไม่ปรากฏพัลส์ใช้มีเวลาเท่ากันครับช่วงนี้เวลาตรงนี้กับเวลาตรงนี้เท่ากันเราเรียกรูปคลื่นแบบนี้ว่ารูปคลื่น square wave รูปคลื่นแบบนี้ก็จัดเป็นรูปคลื่นพัลส์เช่นเดียวกันนะครับเพราะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดสัญญาณแบบทันที การเปลี่ยนแปลงแบบทันที ก็ตรงกับคำนิยามของรูปคลื่นพัลส์และไม่ใช่ไซน์ด้วยครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอคุณพูดถึงรูปคลื่นพัลส์ทุกคนจะนึกถึงรูปคลื่นที่เป็นสี่เหลี่ยม rectangular แบบนี้นะครับ ก็คือมีช่วงที่ปรากฏพัลส์ และช่วงไม่ปรากฏพัลส์ไม่เท่ากัน อันนี้เป็น rectangular แต่ถ้าช่วงที่ปรากฏพัลส์และช่วงไม่ปรากฏพัลส์มีเวลาเท่ากันเราจะเรียกว่า square wave ทั้งคู่จัดเป็นรูปคลื่นพัลส์ครับ